นครศรีอโยธยา กับเมืองหงสาวดี ขาดจากกันแต่วันนี้ไป ตราบเท่ากระเปาวสาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพียงระวีปิ่นงาม ครูกศน.ตำบลบ้านเบิก อำเภอท่าวุ้ง จังหวัด Lopburi และสถานที่ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ คือบริเวณภายในวังนารายณ์ราชนิเวศ ซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทยอีกสถานที่หนึ่งค่ะ สำนักงานกศน.มีภารกิจหลักในการจัดการศึกษา แก่ประชาชนทุกช่วงวัย ให้สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต โดยเท่าเทียมและทั่วถึง มีศักยภาพ จนส่งผลให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถอยู่ในสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีความสุข และเหนือสิ่งอื่นใด สำนักงานกศน.ได้ปลูกฝังความรักชาติ ศรัทธาในศาสนา และเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อดำรงและคงความหมายบนผืนธงไตรรงค์ให้ลูกหลานไทยได้ตระหนักในความเป็นไทยอย่างภาคภูมิ
กลุ่มกศน.ในเขตจังหวัดภาคกลาง ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และชาติไทย ตามกลุ่มกศน.ในเขตภาคกลาง รวม 16 จังหวัด 4 กลุ่มดังนี้ กลุ่มกศน.ท่าจีนถิ่นแม่กลอง ได้จัดโครงการตามนโยบายให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ให้มีความเข้าใจเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ และประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างถูกต้อง และช่วยกันรักษาสถาบันหลักของชาติ ให้มั่นคง ยั่งยืนสืบไปดังนี้ โครงการ ค่ายพัฒนาผู้เรียนเพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างจิตสำนึกความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตย รักชาติ และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โครงการส่งเสริมความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ได้จัดบรรยายความเป็นมาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ศาสตร์พระราชา วิธีการทำฝายชะลอน้ำ และจัดมุมแสดงผลงานเกี่ยวกับประวัติพระมหากษัตริย์ไทย กศน.กลุ่มลุ่มเจ้าพระยา ได้จัดการเรียนรู้สร้างจิตสำนึกในความเป็นไทย ตระหนักในความสำคัญของบรรพบุรุษ ในการปกป้องรักษาเอกราชของชาติ และการเสียสละตน เพื่อส่วนรวมและพัฒนาชาติไทย ให้ดำรงสืบมาจนถึงปัจจุบัน ดังนี้ โครงการค่ายลูกเสือวิสามัญสืบสานประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย กลุ่มกศน.เจ้าพระยาป่าสัก ได้จัดการเรียนรู้ส่งเสริมให้นักศึกษาและประชาชน มีความภาคภูมิใจในชาติ มีความรักชาติ เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อเป็นฐานหลักของการพัฒนาในระดับที่สูงขึ้น คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม และยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขดังนี้ โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย กลุ่มกศน.สมุทรคีรี ได้ส่งเสริมการทำนุบำรุงชาติ ศาสนา และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ประวัติศาสตร์ แห่งการสร้างชาติบ้านเมือง ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อปลูกฝังซึมซับเยาวชน ให้เกิดความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ชาติไทย ความภาคภูมิใจในความเป็นไทย มาใช้สร้างสังคมให้ดีงามเข้มแข็ง บนรากฐานแห่งคุณธรรม จริยธรรม อย่างมีคุณภาพ ดังนี้ โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ โครงการแผ่นดินสยามเรืองนามระบือไกล สำนึกในเหนือเกล้าพระบารมี
จากผลการดำเนินงานโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย กลุ่มกศน.ในเขตจังหวัดภาคกลาง ที่ได้ขยายผลไปยังนักศึกษากศน.และประชาชนทั่วไปนั้น ได้มีความรู้ความเข้าใจ และได้ตระหนักถึงความเป็นไทย มีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะ คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และได้รับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ต่อแผ่นดินไทย สามารถเชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน และอนาคตในทัศนคติที่ถูกต้อง
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง